มันดูสดใส ทันตา
คุณพ่อ ศศิมนรู้ตัวแล้วค่ะ
คุณมน คุณมน เรียกเรียกหมอ คุณมน คุณมนได้ยินผมไหมคุณมน คุณมน คุณมนฟื้นแล้วใช่ไหม
ปลอดภัยสักทีนะลูกนะ
ลูก คราวนี้ก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์แล้วกันนะแล้วต่อไปเนี่ย ลูกก็จะมีแต่ความสุขลูก
ค่ะคุณพ่อ ขอแค่ทุกคนมีความสุข มนก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ
อืม
อ้าวยายเนตร
อ้าวนี่มาแล้วลูก
หายไวๆนะศศิมน
คุณเนตร ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า ความรักเนี่ย ยิ่งอยากครอบครองเท่าไหร่มันก็ยิ่งสูญเสีย มันคือความเห็นแก่ตัวไม่ใช่ความรัก การเสียสละต่างหากคือความรักที่แท้จริง ขอบคุณนะศศิมน เธอทำให้หัวใจของฉันหายมืดบอดสักที
ขอบใจนะลูก ขอบใจลูกจริงๆ
นี่ ยายเนตรรู้ไหม หนูไม่เคยสูญเสียครอบครัวเลยนะ มีแต่ได้เพิ่มขึ้นมา
แล้วทุกคนก็รักเนตรมากด้วยนะ อืม
มาหาพี่เนตรลูกไป
อ่ะพี่เนตร
อุ้มเป็นไหมเนี่ยอุ้มเป็นไหม
ไก่
พี่ชนพักกินข้าวก่อนเถอะจ้ะ
ไม่เป็นไรอะจ๊ะคือพี่ยังไม่หิวอะ
งั้นเดี๋ยวดาวยกมาให้กินที่นี่ก็แล้วกันนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
จ้ะ
ขอบใจจ้ะ
เรื่องมากจริงๆเลย คนอื่นเขากินข้าวกันในบ้าน นี่ต้องเอามาประเคนให้ถึงที่
เนตร
ร้ายเหลือเกิน
เอ้า มองอะไรล่ะรีบๆกินเขาสิฉันจะได้เอาไป
เธอทำเป็นไม่สนใคร แต่ลึกๆเธอนั้นช่างบอบบาง เมื่อฉัน ได้บังเอิญเห็นต่าง ภาพที่ใครๆไม่มีทางได้เจอ เห็นเธอเจ็บ ไม่เคยไม่เจ็บพร้อมเธอ
เนตร คุณกลับมาหาผมจริงๆด้วยอะ
ซับน้ำตาที่ไหล ก่อนมัน จะไหลลงไปที่ใจ เพราะฉันมั่นใจ อยากจะทำให้เธอ ให้โอกาสฉัน ได้ทำเพื่อเธอ อยากเป็นที่พักให้เธอนั้นได้มาซบไหล
เนตรครับ ผมดีใจมากเลยนะ ที่คุณเข้าใจผม และคุณก็กลับมาหาผม
แต่ว่า มันก็เกือบจะสายไปแล้วใช่ไหม
ไม่หรอกครับ ไม่มีคำว่าสาย สำหรับการที่จะเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวก่อน นี่ คุณยอมรับแล้วใช่ไหมครับว่าคุณรักผมอะ
ก็ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันฉันจะมาไหมเล่า
โอ้โหไม่ได้สิ ผมอยากได้ยินจากปากคุณน่ะ ผมไม่อยากคิดไปเองคนเดียวอีกแล้วนะ
นายไม่ได้คิดไปเองหรอก ฉันรักนาย
ทุกเส้นทาง จากนี้จะมีเพื่อนเดิน ปล่อยฉัน ได้รักและห่วงใย ความรักไม่ขออะไรมากมาย แค่ได้ดูแล คนที่รักเท่านั้นให้โอกาสฉัน ได้ทำเพื่อเธอ อยากเป็นที่พักให้เธอนั้นได้มาซบไหล จะแบ่งปันเรื่องราวที่เจอ ไม่ให้เธอเหน็บหนาวในใจ ขอฉันเป็นคนอุ่น ของเธอ
อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
มีอะไรติชมได้นะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะที่มาอุดหนุนค่ะ
มีอะไรเรียกใช้ได้นะครับ ครับ ไปหาเพื่อนเราอะ คนนิจิวะ
こんにちは
สวัสดีครับร้านฮาจิเมะยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม
และทางเรานะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่เลือกใช้บริการร้านของเราเนื่องในโอกาสพิเศษค่ะ
อืมสองคนเนี้เขาเหมาะสมกันจริงๆเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
น่ารัก เหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยนะคะ
อาริงาโตโกไซมัส
อริกาโตโกไซมัส ก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับทางร้านของเราเลยจัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษขึ้นมาสำหรับทุกท่านที่ยังมีความรักในหัวใจครับ
อุ๊ยจริงเหรอ มีนะ
จริงเหรอโปรโมชั่นอะไรจ๊ะ ตั๋วเครื่องบินพร้อมแพ็กเกจฮันนีมูนสุดหรูที่เวนิสค่ะ
เฮ้ย เออ คุณอุ่นคุณเคนครับคือ ผมอยากได้ครับผมต้องทำยังไงบ้าง
ไม่ยากเลยครับเพียงแค่คุณชนเนี่ยบอกรักเนตรแล้วก็ขอเนตรแต่งงานด้วยนะฮะเท่านี้สิทธิพิเศษก็จะเป็นของคุณชนแล้วครับ
จริงเหรอครับ
นี่ ห้ามทำอะไรบ้าๆอย่างที่เคนพูดนะ
เฮ้ยขอเลย
บอกเลยบอกเลย
ขอเลย บอกเลย บอกเลยบอกเลยบอกเลย
เนตรครับ ผมรักคุณนะ แต่งงานกับผมนะครับ นะ นะครับ
ค่ะ
หืม
ดูแล้วน้องพบ
โอ้โหนี่ มาแบบนี้เลยนะ
นี่ครับ
โหแล้วพวกที่แต่งงานแล้วนี่ก็หมดสิทธิ์อะสิ
สิทธินั้นยังมีอยู่ค่ะแค่บอกรักดังๆกับคู่ของคุณค่ะ
แล้วทุกคนหรือเปล่าเนี่ย คุณมนครับ ผมรักคุณมนนะครับ
มนก็รักคุณค่ะ
เวนิสเวนิสเวนิส ขอบคุณครับ นี่ครับโอ้โห ตัวมาตัว
เอาล่ะทีนี้ตาพ่อบ้างแล้วนะลูก นวลอยากไปอิตาลีกับเขาบ้างไหม อืมผมก็ยังคงรักคุณอยู่เสมอตลอดไปค่ะ
นวลก็รักคุณค่ะ
อ่า
นี่ครับ
โอ้โหขอบคุณมากลูก เอาอะไรเก็บไว้
ดีจังเลยเขาบอกรักกันหมดแล้วว่า เหลือคนเดียว นี่ตาชนลูก พ่อเราอะนะถ้ากลับมานะแม่จะเอาเรื่องหน้าดูเลยเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงครับยังไงเจ้าภาพก็ต้องได้ไปอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าเจ้าของโปรเจกต์เนี้ย คือคุณชัดชัยครับ
เหรอ ค่ะ แล้วที่หายไปนี่นะคะเพราะว่าไปจัดเตรียมทุกอย่างอยู่ทางนู้นค่ะเพื่อรอรับพวกเราทุกคนเลยค่ะ
อ่าอย่างนี้ต้อง
ต้องไม่เป็นอะไร
ฉลองกันหน่อยครับ
ขาดเธอวันไหนฉันคงขาดใจ และไม่รู้จะมีชีวิตยังไง อยากให้รู้ว่าเธอเป็นเหมือนลมหายใจ ต่อชีวิตให้อยู่ นานๆตื่นม มาวันไหนไม่เจอกับเธอ คนคนนี้ก็คงอยาก